ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งาน ลำโพงบลูทูธ ตัว จิ๋วตัวนี้นะครับ ตัวที่เราได้ ดีไอวาย จากกล่องทิชชู่ขึ้นมานะครับ ตัวลำโพงลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มีฝาครอบลำโพงขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวดอกลำโพง 2 นิ้วอยู่ด้านใน ตรงนี้เป็นที่ ใส่โทรศัพท์เราเข้าไปนะครับ ตัวปุ่มของเรามีตัวนี้เป็นตัว ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ตัว สีแดง ปุ่มแดงเป็นปุ่มเช็คแบตเตอรี่ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ ลองดูครับ ตรงนี้สวิตช์ on off ปิดเปิด ใช้งานครั้งแรกก็ on ปึ๊บ แล้วก็ตัวเช็คแบตว่ามีไหม กดได้เลยครับ ปึ๊บ ไฟก็จะมีว่าเต็มไม่เต็ม นี่เป็นปุ่ม volume ปิดเปิดได้นะครับ ตรงนี้ เปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนตัว main แล้วก็ค่อยมาเปิดที่ volume ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับเบส หนักเบา แล้วก็เสียงแหลมครับ เบื้องต้นเราต้อง connect บลูทูธก่อนนะครับ กับ โทรศัพท์มือถือเรา นี่ครับ เราก็เปิดบลูทูธที่มือถือเรา ตัวลำโพงจะมีบลูทูธ มันใช้ชื่อว่า BT แล้วก็ขีด วูชินะครับ BT ขีดวูชิ ตัวนี้แหละครับ มันมีหลายตัวพอดีของผมทำไว้หลายหลายเครื่อง จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วครับ แล้วก็เราลองดู เมื่อเชื่อมต่อแล้วเราก็ใส่ตัวของเราเข้าไป หน้าจอก็จะสวยงาม เดี๋ยวลองเล่นดูครับ ปรับเสียงตามใจชอบเลยครับ เบสหนักเบา ลดเสียงแหลม เพิ่มเบส
ใจที่อ่อนล้า
หรือว่าลดเบส
กับฝันที่วาดไว้
เพิ่มเสียงแหลมครับ
ทำชีวิตหนึ่งให้เปลี่ยน เธอที่อ่อนหวานกับรักที่หลากหลายจึงมาทำลาย
นี่ครับ
ความรู้สึก ในแววตา
ตัวจิ๋วนะครับ
ที่ดูจะสดใส
แต่เสียงโอเคเลย
ต่างกับใจเธอนะ
กับบรรยากาศสวนๆครับ
รู้ไหม รู้ไหม ว่าความรักที่ให้เธอทุกอย่าง ที่เหลือ ที่เห็นจากเธอนั้นมีแค่ความว่างเปล่าที่โหดร้าย
ไม่ยากครับ เดี๋ยวตรงนี้ลูกค้าจะมารับแล้วนะครับ เลยขอเทสเสียงก่อน เพื่อความมั่นใจสำหรับลูกค้า
มัดฉันเอาไว้ ฉุดรั้งฉันเอาไว้ เธอทำด้วยใจหรือเปล่า ม
โอเคคีรับ
แต่เหตุผลแสนเก่า จบลงด้วยคำ ว่ารัก